ยำไก่ทอด40
นิดหน่อยครับ
เอายำก็ได้แล้วก็ ยำก็ได้
เอาไปกินที่บ้านใช่ไหม
หนังไก่ปีกละ
สิบอันนี้สั่ง
อ๋อ 30อืม
เอายำสะโพกใช่ไหม
อืม ก็จะเอานี้
ไม่เอายำสะโพก
เอายำสะโพกก็ยำ
ยำสะโพกเท่าไหร่คะ
ยำหรือว่าเป็นชิ้นคะ
เอาเป็นยำค่ะ
ยำที่
อ๋อยำเพิ่ม40เอาเนาะ
ถ้าไม่ยำก็ชิ้นละ 30 ยำเพิ่ม10
อ๋อเอา
บาท
เอายำใช่ไหมเอายำสะโพกชิ้นนึง เอานี่ใส่ด้วย
อืม
ขอบคุณครับ
มีชิ้นละ 12ใช่ไหม
ยำไหมคะ น้องจ๋ายำไหม แยกน้ำไหมคะ
แยกค่ะ
เอาวิ่งวิ่ง
ซาลาเปาไม่มา
หืม
ซาลาเปา
ไม่มา เอานี้ด้วยใส่ด้วยไหมลูก
อืม
ทำไมหนูไม่เอานะเอานี้ด้วย
ไม่แล้วแต่เอาใส่เพิ่มหรือว่าอะไร
เอาใส่เพิ่มอีก2 ชิ้นได้ไหม เอาใส่เพิ่มเลยค่ะ
แล้วเงินสดไป
หืม
40บวกนี้24
พอไหม
70
ทานเผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
ได้นะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรส
อืม เผ็ดเปรี้ยวหวาน ยำอ๋อมี ไก่วิง
ไก่วิงแซ่บแต่อันนี้มันดูชิ้นใหญ่
วิงแซ่บ อืม อืม อ๋อนี่ทอดไม่ทันนะ <laughs> ทอดไม่ทันเหรอเดี๋ยว
มีค่ะทำได้นะ
อ๋ออ๋อแต่เขาเอามาคลุกตรงนี้ใช่ไหมแต่ยังไงมันมีน้ำซอส
มีเกาหลีสไปซี่
ไม่ก็คือทอดแล้วก็ราด
อ๋อ อ๋อราดซอสโอ้ทอดไม่ทัน
ทำได้
อ๋อ
ไม่ทันลูกค้าเข้า
ขอข้าวคั่วเยอะๆหน่อยนะคะ
เข้าพร้อมกันเลย ไม่ทัน
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อืม
คั่วแล้วเวลาไปยำมันจะคลุกแบบ
อ๋อมันจะแซ่บใช่ไหม
เออ
อืม แซ่บเลย แซ่บเลย
เนี่ยอันเนี้ยตอนนั้นที่สั่งไก่กลับบ้านก็ร้านเนี้ย
อ๋อร้านนี้เหรอที่เราสั่งไป
อืมที่สั่งโรบินฮูด
อ๋อเหรออ๋อขายในแอปด้วย ป่าขายในแอปด้วยใช่ไหมลูกสาวก็บอกว่าซื้อจากแอปซื้อจากไอเนี่ย
ตอนนั้นสั่งโรบินฮูด
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
ก็ใส่จากร้านนี้ เออ
นะคะ